ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักเที่ยวทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมในนามชมรมส่งเสริมท่องเที่ยวนะครับ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมา เยี่ยมชมนะครับ อุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตาลนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อนะครับ ระหว่าง จังหวัดลำพูนกับจังหวัดลำปางนะครับ นี่ครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ท่านประธานประธานอ้วนนะครับ หรือคุณสงกรานต์ ศักดิ์บุญเรืองนะครับ เป็นประธาน ชมรม ส่งเสริมท่องเที่ยวอำเภอแม่ทานะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ตรงนี้อ่า เป็น
เป็นเป็นเสกเอ่อเส้นแบ่งเขตครับ
แบ่งเขตจังหวัดใช่ไหมครับ
ของจังหวัดครับด้านภาคของกับผมนี่ก็คือลำพูนนะครับ ตรงฝั่งของคุณเอ๋นี่ก็ของลำปางนะครับผม
ครับผม
แต่เราเราสองจังหวัดก็เหมือน
พี่น้อง
พี่น้องกันครับผม
พี่น้องกันนะครับ ก็เรามีประวัติศาสตร์ร่วมกันมานะครับ ทั้งลำพูนแล้วก็ลำปางนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่ากันในโอกาสต่อไปนะครับ ก็เราจะมีการส่งเสริมที่นี่ให้เป็น แหล่งท่องเที่ยว
เป็นแหล่ง ท่องเที่ยว
นะครับก้าวเดียวสองจังหวัด
ก้าวเดียวสองจังหวัด
โอ้โหนะครับนี่
ร่วมมือกันครับผมเพื่อผลักดันให้เอ่อการท่องเที่ยวของ
ครับ สุดยอดมาก
ลำพูนกับลำปาง
ครับ
ได้มีการขยับก้าวหน้าไป
ครับ
ในทิศทางที่ดีขึ้น
เราจะมีเส้นทางของรถไฟด้วยสามจังหวัดเลยใช่ไหมครับท่านประธานครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ลำพูนลำปางเชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
จะมี
เราจะมีเรื่องราว ต่อเนื่องแล้วก็นี่จะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกับถนนของดีเมืองแม่ทาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ
มีมีทุกวัน วันเสาร์ต้นเดือนครับผม
เสาร์ เดือนครับ วันนี้ครับคุณสงกรานต์ก็เป็นประธานนะฮะประธานนะครับ ครับผมก็
ก็ช่วยช่วยกันผลักดันครับให้เอ่อทาง
ครับ
อำเภอแม่ทาที่มี รอยเชื่อมต่อระหว่างแม่ทากับลำปาง
ครับ ครับ
เอ่อให้มีการท่องเที่ยว
ครับต้อนรับ เอ ซี
ใช่ครับผม
ครับ ส่งเสริมท่องเที่ยวในท้อง
ในท้องท้องถิ่น
ท่องเที่ยวในภูมิภาคเรานะครับ เงินทองจะได้ไม่รั่วไหลนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมนะฮะพื้นที่ อ่า
กางเต็นท์
กางเต็นท์นะครับซึ่งเป็นที่นิยมของหลายๆหลายๆท่าน
ครับผม ของคนรุ่นใหม่ชอบชอบแบบง่ายๆครับไม่ต้อง
นะครับ ครับ ข้างบนก็จะมีบ้านพักนะครับ มีตั้งแต่ราคา ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ จนถึง สองพัน สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่จำนวน คนที่จะมาพักนะครับ มีอาหารเช้าที่จะไม่ท่านประทาน
ใช่ครับมีอาหารเช้า
อาหารกลางวันอาหารเย็นด้วยนะครับ
กลางวัน
ครับผม
ลองมาขึ้นมาที่นี่แล้วมีอาหารทานตลอดนะครับผมไม่
ครับ อากาศ
ไม่ไม่ต้องลงไปซื้อลงไม่ต้องลงไปไกลครับเขามีให้เลย
อากาศก็ดีนะครับ เงียบสงบนะครับ มีจุดถ่ายรูปนะครับ มี นะครับ บางคนก็ชอบ
มีเอ่อขึ้นไปยอสองมีมีลานสนเลยนะลานสนเอ่อพื้นที่กลางเต็นท์กว้างกว่านี้เยอะ
ลานสนนะครับ ยอยหนึ่ง
ยอหนึ่งยอสองครับผม
ยสอง ยสาม แล้วก็ยสี่นะครับ
ยอสี่
ถือว่าบรรยากาศ ยอดเยี่ยมมากนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดอยาก สนใจนะครับ ก็ ต่อทางอุทยานนะครับได้เลยนะครับ
ครับผม
หรือจะมา ตรงที่ที่งานของเรานะครับ ก็ก็ได้นะครับ เราจะจะประสานให้นะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะเราจะประสานกับเอ่อท่านผอโดยตรงเลย
ครับผม ครับผมนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพาชมนะครับ พื้นที่กลางเต็นท์นะครับ แล้วก็จะพาไปดู อุโมงค์ขุนตาลนะครับ
ไปสำรวจข้างในด้วยนะฮะอ่าใช่
ครับผมแน่นอนครับ วันนี้เรามีไกด์พิเศษนะครับ
<laughs> ไกด์ไกด์คนในพื้นที่เลย
เดี๋ยว ครับ คุณลุงณรงค์นะครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนๆครับ
ครับ
ครับเพื่อนๆครับที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะเป็นเต็นท์นะครับ ก็เป็นการบริการของ อุทยานนะครับ ก็จะมีค่าบริการ ท่านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อหนึ่งหนึ่งเต็นท์นะครับ ส่วนบ้านพักก็จะมีราคาตั้งแต่ห้าร้อยบาทจนถึง สองพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ก็แล้วแต่ จำนวนของผู้เข้าพักนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูจุดชมวิวนะฮะ
เชิญด้านนี้เลยครับ
ซึ่งจะสามารถมองเห็นแม่ทา
จุดชมวิวตรงนี้จะมองเห็นเอ่อพื้นที่ของตำบลทาปลาดุกนะครับผม
ลูกหูลูกตาเลยนะครับ อ่า อันนี้เขาเรียกที่ไหนนะครับท่านประธาน
เอ่อพื้นที่ตำบลทาปลาดุกครับผม
ปลาดุกนะครับ
ครับปิดเอ่อถ้าผ่านไปอีกหน่อยก็ถึง แม่ตะไคร้ ไปถึงแม่ออนทางเชียงใหม่นะครับผม
จะเห็น ทางรถไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไป สำรวจตรงอุโมงค์ขุนตาลนะครับ
ถ้ำ ถ้ำอุโมงค์ขุนตาล
ครับ เจอกันครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีรถไฟนะครับ
ดอยขุนตาล
อุโมงค์ อุโมงค์ขุนตาลใช่ไหมครับ
ครับ สถานีรถไฟขุนตาล
เดี๋ยววันนี้ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีทริปพิเศษนะครับ สำรวจข้างในถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมี ไกด์นะครับ ไกด์ท้องถิ่นนะครับ คุณรณรงค์นะครับ เชิญเพื่อนๆเลยครับ เข้าไปร่วมสัมผัสร่วมกันนะครับ
เดี๋ยว ไปหาคุณไกด์คุณณรงค์นะครับผม โอเคเชิญด้านนี้ครับ
นะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักเที่ยวทุกท่านนะครับ ในนามชมรมส่งเสริมท่องเที่ยวนะครับอำเภอแม่ทาวันนี้มีโอกาสนะครับ ได้มาอยู่หน้าถ้ำหน้าอุโมงค์นะฮะหน้าอุโมงค์ขุนตาลนะครับ ซึ่ง มีความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตรนะครับ ก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมข้างในนะครับ วันนี้เรามีไกด์นะครับ ไกด์กิตติมศักดิ์นะครับคุณลุงณรงค์คุณลุงณรงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลุงณรงค์นี่ก็เป็นเป็นไกด์ท้องถิ่นที่นี่นะครับ ซึ่งอยู่ ทำงานที่อุทยาน เกือบห้าสิบปีแล้วนะครับ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่อง ภูมิประเทศแถวนี้ดีนะครับ แล้วก็ท่านประธานอ้วนนะครับ ประธานสงกรานต์นะครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ตรงนี้ที่ท่านเห็นนะครับ เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อขุนตาลนะครับ ซึ่ง เป็นที่เคารพของ พี่น้องประชาชน
ของอำเภอ
คนทั่วไปคนทั่วไปนะครับ
ไป
ก็ถ้าใครได้ขึ้นมาที่นี่ก็จะมากราบไหว้นะครับ ขอพรจากเจ้าพ่อนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะให้คุณลุงพาเยี่ยมชมข้างในนะครับ ขอเชิญเพื่อนๆทุกท่านครับ เข้าไปสำรวจ ร่วมกันครับเชิญเลยครับ ครับ
โอ้โห เห็นแล้วครับเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ การท่องเที่ยวไม่ทาเห็นแสงสว่างแล้วครับผม แค่เดี๋ยวเราเดินไปก็จะถึงแสงสว่างตรงนู้นนะครับผม
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดลำปางครับ ที่เรายืนอยู่นี่คือลำพูนนะฮะ เข้าไปก็จะเป็นฝั่งลำปางไปสำรวจร่วมกันครับเชิญเลยครับ โอ้นี่มีรถไฟนะครับ
ครับ
มีใช่ไหมครับ
มีฮะเดี๋ยวไม่เกินยี่สิบนาทีก็ มีออกแล้ว
เดี๋ยววันนี้มีลุ้นขบวนรถไฟด้วยนะครับเพื่อนๆครับ
อาจจะเจอในอุโมงค์แหละ
ว้าย
เจอในอุโมงค์
โอ้
แต่ไม่ต้องกลัวฮะมีมีหลุมหลบ
อ๋อมี
หลุม
หลุมหลบภัยนี่มี
มีหลุมหลบ
ระยะห่างกันเท่าไหร่คุณลุง
ร้อยเมตรครับ
ร้อยเมตรนะครับ
ร้อยเมตรต่อหนึ่งหนึ่งปล่อง
คุณลุงเข้ามาที่นี่บ่อยแล้วนะครับกี่ปีแล้วนะ
บ่อยฮะมาบ่อย
ยืด
วันนี้ได้ข่าวจากคุณลุงว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะใช่ไหมครับ
ครับโอ้วันนี้เป็นร้อยเลยนะ
ครับผม
สามวันเนี่ยวันเป็นร้อย
ช่วงนี้ก็จะมีขบวนรถไฟของการท่องเที่ยวนะครับระหว่างสามจังหวัดนะครับ มี ลำปางลำพูนเชียงใหม่นะครับ มาสำรวจเส้นทางของการท่องเที่ยว
รู้สึกว่าที่ยี่สิบแปดครับพฤศจิกา
ยี่สิบแปดใช่ไหมครับ
ยี่สิบแปดพฤศจิกา
เอ๊ะคุณลุงครับเรื่องราวผนังถ้ำนี่จะมีบ้างเปล่าครับเนี่ย
ผนังถ้ำนะฮะเอ่อ
ลบลบเลือนหมดครับผม
ส่วนมากคนมาขี่เที่ยว
อ๋อส่วนมากนักท่องเที่ยวนะครับ
เที่ยว
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมนะครับ อย่าพาไปกินเบียร์นะครับ สกปรกนะครับ
แย่เลย คือภาษาอะไร แย่ ดูครับความหนาของอุโมงค์นี้ เออประมาณเมตร ความหนาประมาณเมตร
ความหนาประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
แล้วก็ความกว้างความกว้างประมาณห้าเมตรครึ่ง
ความกว้างของถ้ำผนังถ้ำนี่ห้าเมตรครึ่ง
เฉพาะผนังนะ
ไม่ใช่มี อ่าปากอุโมงค์อีกฝั่ง
มีอุโมงค์
อ่า
ก็แสดงว่าให้เห็น
แสงสว่าง
ข้ามไปถึงฝั่งขวา อันนี้เป็น เป็นรอยน้ำใช่ไหมครับคุณลุง
ครับมันทำไว้ตั้งแต่ เกือบร้อยปีแล้วแล้วก็พอดีน้ำมันจะซึมมันเป็นตาน้ำ ตาน้ำธรรมชาติจะไหลอยู่ข้างบนเนี่ยพอดีถ้าว่าไอ้ปูนมันหมดสภาพอะปูนหมดสภาพมันก็จะ แรงดันออกมา
ครับผม
เป็นแต่เขาก็ซ่อมทุก ทุกปี
อ๋อ
ใช้ยิงเอาใช้รถสูงขึ้นขึ้นไปแล้วก็ใช้ยิงเอา
อายุร้อยกว่าปีแล้วครับเพื่อนๆครับ
ปูน
ยิ่งยิ่งเข้ามาลึกก็อากาศก็ยิ่งเย็นนะครับเย็น เหมือนนึกถึง
เสียงน้ำ
สมัยเขาตอนเขาเริ่มก่อสร้างยืน
นี่เขาเจาะถ้ำนะฮะเจาะฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เจาะมาชนกัน เจาะมาชนกันโดยใช้ แรงคนเนี่ยขุดขุดขุดเข้าไปแล้วก็เอา ดินระเบิดเข้าไปฝังแล้วก็จุดพุดพุดพุดเข้าไปนะต้มเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็ขนหินลงไปเท สองฝั่ง
นะครับเราจะได้ยินเสียงน้ำนะครับเพื่อนๆ
นี่น้ำรั่วช่วงอุโมงค์ อุโมงค์ที่หนึ่งสอง
ก็เป็นอุโมงค์ประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์
มีไฟสำหรับให้สัญญาณเวลารถมาจอดตรงนี้ถ้าไฟเขียวถึงจะเข้าไปได้ออกไปได้
อ๋อนี่เหมือนตัวเซ็นเซอร์ครับผม
ครับ
เวลารถไฟผ่านมาก็ เกิดสัญญาณไฟครับ
ครับ
นี่อะไรครับคุณลุง
นี่แหละไฟเขียวอยู่นี่ฮะฝั่งนี้ฮะ
อ๋อ
รถจะต้องจอดอยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าไฟแดงต้องจอดอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับเป็นสัญญาณไฟตรงนี้
อ๋อให้คนขับนะครับเพื่อนๆครับ
สัญญาณไฟ
ในถ้ำตรงนี้นะครับมีสัญญาณ
ไฟเขียวไฟแดง
ไฟเขียวไฟแดงถ้าหากว่าทางสะดวกจะเปิดไฟเขียวถ้าไฟแดงก็ต้องจอดตรงนี้ก่อนให้รถทางโน้นเรียบร้อยแล้วถึงจะปล่อยให้รถไป
ที่ฝั่งลาวเขาเรียกไฟอำนาจนะครับไฟแดงคือไฟอำนาจไฟเขียวคือไฟเสรีนะครับ ไฟส้มนี่รู้สึกจะไฟระวังนะครับ
อ๋อ เอาคุณคุณคุณเอ๋
ครับผม
ไปที่ไหนมาครับ
เอ่อผม เอ่อ
ที่ที่ที่พูดไฟอำนาจไฟเสรีไง
ที่ฝั่งลาวครับ
ฝั่งลาวเหรอครับ
ที่ไป ดูงานที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ อุณหภูมินะครับก็น่าจะอยู่สัก ยี่สิบกว่าองศานะครับก็ถืออยู่ในห้องห้องห้องแอร์นะครับ
อ๋อยังไงครับหลุมหลบภัยครับ
อ่านะฮะเอามาถึง
เวลา รถไฟมาเอาไว้หลบ
เอาไว้หลบ
ตอนคนก่อสร้างใช่ไหมฮะครับเมื่อก่อนก่อสร้าง วางรางวาง ไม่ใช่เนี่ยต้องมาซ่อมบำรุง
คุณลุงตอนนี้ไม้หมอนี่เปลี่ยนเป็นคอนกรีตหมดนะครับ
ครับเป็นคอนกรีตหมดครับเพราะ
อืม
มันนานแล้วแล้วก็มันไอ้ผุฮะผุแล้วน้ำซับตลอด
นี่ครับเพื่อนๆครับอันนี้เป็น เป็นหลุมหลบเวลามีรถไฟมานะครับ
ของช่างบำรุงเนาะ
ก็ความจุน่าจะได้สักสิบสิบคนนะฮะที่เราได้ดูได้ ด้วยสายตานะครับ นะครับทุกๆร้อยเมตรใช่ไหมครับจะมีจุดตรงนี้อยู่นะครับ
ทุกร้อยเมตรจะมีอุโมงค์
โอ้งั้นเราเพิ่งเดินมาแค่ร้อยเมตรเองไง
ฮะ
โอ้โหยัง
อุโมงค์ที่สิบสองมันมีทั้งหมดสิบสองอุโมงค์
ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยในในพื้นที่อุโมงค์
ครับเวลารถมา
เดี๋ยวเดินกันต่อครับให้เห็น เอาเลยครับ คุณลุงครับตรงนี้ทำไมต้องมีมีรางอย่างนี้ครับ
อ๋อรางตรงนี้รื้อจากรางเก่ามาฮะแล้วมันขนออกยาก
อ๋อ
เลยเราเอาสต็อกไว้ ไว้ตรงกลางเลยสะดวกเอาออกยาก
ครับผม
เขาเรียกว่าสต็อกราง
เปลี่ยนจากแปดปอนด์รางเก่าเป็นแปดปอนด์นะฮะทีนี้จะใหญ่กว่าเป็นสิบปอนด์
อ๋อ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงนะครับที่พาเรามาเยี่ยมชมนะครับ
เปลี่ยนจากสิบปอนด์แปดปอนด์เป็นร้อยปอนด์
เหมือนเหมือนเราเดิน กลับกลับ เข้าหาอดีตเลยนะครับ
เนี่ย
ช่วงนี้ ว่าเรา
มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ครึ่งทางแล้วนะครับ จุดหมายแล้วคือ
แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั่นนะฮะ
สว่างปลายอุโมงค์ เชิญครับเพื่อนๆเดินกันต่อเลยครับ
เพราะว่าร่างเก่าอยู่ตรงกลางนะครับผม ผมไม่เอาออกไปนะครับเพราะมันขนย้ายลำบาก
ตรงนี้ก็จะมี เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะบางส่วนของของการรถไฟนะครับซึ่ง เป็นเหมือนอะไหล่นะ
อ่ะ
ที่ที่ใช้นะครับ
ตัวนี้เอาไว้รองไอ้ตัวนี้ รองไม้ไม้หมอนตัวนี้
โมประวัติศาสตร์ครับเพื่อนๆอันนี้วิศวกรชาว
เยอรมันครับ
เยอรมันนะครับเป็นคนออกแบบนะครับที่คุณ
อีเมลไฮเซนฮอปเฟอร์
โอเคครับผมเป็นชาวเยอรมันนะครับ
เยอรมัน อีเมล ไฮเซนฮอปเฟอร์
ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็มาถึงปากอุโมงค์ด้านนึงครับ
ชโย
ลองขอบ
ตอนนี้เราอยู่เขตลำปางนะครับผม
นะครับที่จังหวัดลำปาง
อยู่จังหวัดลำปางนะครับ เมื่อก่อนมีสถานีรถไฟหรือเปล่าตรงตรงเนี้ยสถาน
อยู่ฝั่งโน้นนะรถไฟ
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนตรงเนี้ยมีมีมีบ้านพักให้ของรถไฟให้คนเฝ้า
อ๋อ
พอดีตอนนี้เขาเขา
เขาลื้อไปแล้วนะ
รู้สึกจะได้ยินเสียงลำธารด้วย
รื้อไปแล้ว ใช่ไอ้นี่เป็นนี่นะครับเป็นห้วยแม่ตาล
อ๋อห้วยแม่ตาล
เดิมทีเนี่ยที่จริงมันไม่ใช่ห้วยแม่ตาลนะเป็นห้วยแม่ทาน
ครับ
เป็นห้วยแม่ทานแล้ว อยู่ไปนานๆเข้ามันก็เพี้ยนเพี้ยนจนจากแม่แม่ทานกลายเป็นแม่ตาล
อ๋อแม่ทานนี่มาจากลำน้ำชื่อชื่อลำน้ำ
ครับแม่ทานเลยเดิมทีมันเป็นลำห้วยลงไปลำห้วยแม่ทาน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูปากถ้ำอีกด้านได้ไหมครับเนี่ยมันไม่เหมือนด้านตรงนู้นนะ อันนี้อีกด้านหนึ่ง
ธรรมชาติสวยสดงดงามมากนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยนะครับ ที่ได้เดินผ่าน
เมื่อกี้เราเดินทางเข้ามาประมาณห้าห้าห้าโมงครึ่งเนาะ ทะลุปากถ้ำเรานี่หกโมงกว่า ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบกว่ากว่านาที
ประมาณยี่สิบกว่านาที
นี่ปากอุโมงค์อีกด้านนึงนะครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตรนะครับ ใช้เวลา ยี่สิบ กว่านาทีนะครับเพื่อนๆก็นอกจากจะเป็นเส้นทางคมนาคมนะครับ สมัยพระจุลจอมเกล้านะครับรัชกาลที่ห้าก็ยังเป็นเส้นทางเดินศึกในสมัย พญาเบิก
ท่านพญาเบิก
หรือเจ้าพ่อขุนตาลของเรานะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นยังไงครับคุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยครับเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย
ก็ตอนที่พญาเบิกแกเสียชีวิตที่ทำสงครามกันมานะ เออมันไม่ไม่ไม่แน่ชัดว่าท่านท่านเสียชีวิตตรงไหนนะครับแต่ว่ามันเป็นสันเขาของ ห้วยแม่ตาลนะครับห้วยแม่ตาลคือเดินลงไปทางลำปางนะครับห้วยแม่ตาล ไปทางลำปางนะครับ
อืม
ท่านเสียชีวิตตรงนี้แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจุดจุดที่ท่านเสียจริงๆนะไม่ไม่รู้ว่าตรงไหน
เท่าที่ที่อ่านประวัติมาก็น่าจะเป็นที่ดอยพญานะครับ ก็คือบริเวณใกล้ๆกับตลาดทุ่งเกวียนปัจจุบันนะครับ
อืมครับ
นะครับก็
ก็เป็นสันเขาเดียวกันหมดใช่ไหม
ครับสันเขา
ครับผม
ติดกันเลยฮะต่อกัน
แต่แต่เราไม่ทราบแน่ว่าตรงไหนนะ
ครับ
ครับไม่ไม่ไม่รู้จุดจริง
ครับ
ก็เป็นร่องรอยของประวัติศาสตร์นะครับ
ก็สุดยอดเลยครับคุณลุง
ๆครับครับ
คุณลุงนำมาวันนี้ผมทำให้ผมพวกผมได้รู้เลยครับว่า ประวัติศาสตร์อุโมงค์นี่ยาวเท่าไหร่มีจุดอยู่ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างผมคนไม่ทางผมยัง ไม่ไม่ไม่ได้ผ่านลอดตลอดสายเลยนะฮะเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็ถือว่าเป็น unseen นะครับ unseen ที่แม่ทานะครับ ต้องขอบคุณคุณคุณลุงณรงค์จริงๆนะครับ ในวันนี้ที่พาพวกเรามา มาสัมผัสนะครับ วันนี้เราอาจจะมาค่ำมืดเพราะว่าเราเมื่อกี้เราขึ้นไปบน อุทยานนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวจะมีรู้สึกถ้าย้อนกลับจะมีการลุ้นเรื่องขบวนรถไฟนะครับ
เดี๋ยวเจอแน่เจอแน่
เดี๋ยวได้เจอแน่นะครับคุณลุงบอก
<laughs>
เพื่อนๆครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงฮะระทึกดูนะครับ เราจะต้องเจอรถไฟให้ได้ ไม่งั้นจะถือว่าเรามาไม่ถึงครับ
เจอแน่ในถ้ำเนี่ย
ฝากเพื่อนๆมาด้วยนะครับถ้าจะมาต้องเจอรถไฟนะครับ ถ้ามาไม่เจอรถไฟแสดงว่าเพื่อนๆมาไม่ถึง
อ้าว คุณเอ๋ครับ
จริงไหมครับท่านประธาน
ถ้าเราเจอเราเราจะหลบตรงไหนครับเนี่ย
ก็ต้องใช้วิชา
<laughs> โอ้โห
อ่า
ตรงอุโมงค์อะอุโมงค์หลบภัยเมื่อกี้นะครับที่มีทุกระยะร้อยเมตรนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมงั้นเราเดินทางกลับไปไหมฮะเดี๋ยวก็
โอเคครับ
ครับ
เชิญครับ
เชิญครับผม
ไหน อะไรฮะ เพื่อนๆครับนี่เป็นขบวนรถไฟนะครับรถไฟสปรินเตอร์นะครับ
เออขอบคุณเลย
เรามาดูเลยครับ นี่ครับนี่ของจริงนะครับเรามาอยู่ตรงท่ามกลาง อุโมงค์นะครับเห็นไหมฮะนี่คือรถไฟจริงๆนะครับ โอ้ตื่นเต้นมากครับ เนี่ยเราอยู่กลางถ้ำนะครับผมมือให้รถไฟหน่อยเย่เย่เย่ เพื่อนครับ ของจริงครับ ไม่ใช่สวนสยามไม่ใช่ไดนามิต
รถสปรินเตอร์
สปรินเตอร์ครับ
วิ่งระหว่างกรุงเทพเชียงใหม่
ผม
สามโล
เป็นไงไหมครับตื่นเต้นไหมครับ <laughs> เดินทางต่อเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรถสวน
ก็เป็น กิจกรรมนะครับ ในถ้ำในอุโมงค์ ก็คงเป็นฝีมือของนักท่องเที่ยวนะครับจากหลายๆที่นะครับ นี่ก็ช่วยเพื่อนช่วยกันอนุรักษ์
สงสัยตั้งแต่คุณ คุณปู่คุณตามาแล้วมั้งครับเนี่ย
ก็มีส่วนครับ อีกหนึ่ง
เข้ามาแสดงสองหัวลากเลยนะ
ตอนนี้มีรถไฟเข้ามานะครับ
มีรถไฟมาอีกหนึ่งขบวนนะครับวันนี้เราเจอสองขบวน
จากนครที่ไหนนครพิงค์เหรอ
รถนครพิงค์จากเชียงใหม่เข้ากรุงเทพ
เราสับรางแทบไม่ทันครับเพื่อนๆครับ
โอ้ วันนี้โชคสองต่อครับเจอ
โอ้ตื่นเต้นมาก
ขบวนข้างหลังเจอขบวนข้างหน้าอีกแล้วครับผม
ครับครับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตเข้าถ้ำก่อนนะครับผม
รถไฟจริงๆครับเพื่อนๆครับ รถไฟจริงๆ ขอย้ำ นี่คืออุโมงค์ขุนตาลครับ เห็นไหมฮะสองหัวนะฮะสองหัวลาก
อ๋อขอได้
มาแล้วครับโอ้โหเพื่อนครับดีมาก
มาเลยนะครับ ยาวมาเลย
วันนี้เราเจอรถไฟสองขบวนครับเราสับรางแทบไม่ทันครับ เพื่อนครับ ครับ วันนี้ขอบคุณครับที่ด้วยนะครับโอ้โหแบบเป็นกล้อง
ทีมช่างกล้องของ จัดลงมาจาก ทาง แม่ทาตอนใต้นะครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ นี่ครับรถไฟของจริงครับนี่อุโมงค์นะฮะเพื่อนนะครับโอ้ช่วยดูด้วยนะ
คุณลุงเข้ามาไหมคุณลุง
ลงเข้ามาครับ
โค้ดโค้ดโอเคโค้ดคุณลุง
ครับของจริงครับเพื่อนครับ โชคดีมาก
โอ้นักแสวงหาครับเจอแล้วครับ
ครับเป็นความท้าทายมากเลยนะครับ
โอ้วันนี้ ได้สองสองสองต่อ ได้ทั้งทางไฟโอ้เนี่ย
ครับเยี่ยมเลยครับ เดินต่อเลยครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับอ่าตอนนี้ใกล้ถึง อ่าอีกฝั่งนึงนะครับลุงใช่ไหมครับ
ครับผมอีกร้อยเมตรอีกร้อยเมตร
ก็ด้วยระยะทางเราเดินก็ประมาณสักน่าจะมีสัก สองพัน กว่าเมตร
ครับ
ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราได้ลุ้นกับขบวนรถไฟ สองขบวนนะครับ ซึ่งสองขบวนนี้ทำให้ ประธานอ้วนเราถึงกับสับรางสับรางไม่ทันนะครับ
โอ้ สำรางสำรางไม่ทันครับ
<laughs> นะครับมัน
เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากนะครับ
เพราะไม่เคยพบเลยในชีวิตนี้
ครับผม ก็เป็นเป็นของจริงที่เกิดขึ้นในในในอุโมงค์ตรงนี้นะครับอุโมงค์ประวัติศาสตร์ นะครับ โอเคครับเพื่อนเดินตรงนี้ใกล้ถึง
เดี๋ยวอีกสักร้อยเมตรฮะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยตรงนั้นนะครับใช่ไหมได้ไหมท่านประธาน
ข้ามนะ ครับผม
ไปนั่งคุยกันตรงนั้น
โอเคแล้วครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับเชิญครับ
อ่า
ครับวันนี้ในนามชมรมส่งเสริมส่งเสริมท่องเที่ยวนะครับอำเภอแม่ทาก็ต้อง กราบขอบคุณคุณลุงณรงค์นะครับเป็นอย่างยิ่งที่ พาพวกเราเข้าไปเยี่ยมชมข้างในนะครับ ขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับ
ครับผมขอบขอบคุณครับ
ครับผมครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะมาสัมผัสนะครับบรรยากาศที่นี่รวมทั้งอุทยานนะครับ ก็มาหาคุณลุงได้นะครับคุณลุงจะอยู่ที่นี่ตลอด
บ้านคุณลุงอยู่ตรงนี้เองฮะอยู่
ใช่ไหมครับ ครับ
หลังธานีนะฮะอยู่หลังธานีนี่นะ
ครับ ครับผม
คุณชื่อชื่อเล่นมีป่ะคุณลุง
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
คุณคุณลุงณรงค์
ลุงณรงค์
หรือถ้าถ้าจะมาเที่ยวถนนคนถนนของดีเรา ก็จะ ติดต่อให้มาเจอกับคุณลุงได้โดยตรงใช่ไหมท่านประธาน
ครับ ครับ เพราะตตอนนี้เรื่องราวเรื่องราวของหน้าสถานีนี้ก็จะมี เรื่องราววันที่ยี่สิบแปดนี่ใช่ไหมครับผม
จะมีรถไฟขบวนแบบว่า พานักท่องเที่ยวมาสามสามหรือสี่ตู้จากเชียงใหม่ถึงแม่เมาะฮะถึงแม่เมาะ
อืม เราจะมาจอดพักตรงนี้
จอด ตลอดฮะจอดตั้งแต่แม่ทาสะพานขาวแล้วก็ถ้ำขุนตาลแล้วก็ลำปางแล้วก็แม่เมาะ
ก็เป็นแผนนะฮะโรดแมพของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับ ครับผมเนี่ยฮะเพื่อนๆดู
ใช่
ป้ายด้วยนะครับนั่งรถไฟแอวเมืองเหนือนะครับลำปางลำพูน เชียงใหม่นะครับ ก็เป็นการส่งเสริมท่องเที่ยว ภายในประเทศ นะครับท่านประธาน
ใช่ครับ เดี๋ยวก็ทางตอนนี้ก็ทางชาวบ้านชุมชนก็จะมีมีส่วนร่วมในการจัดงาน
ก็ ครับ
แถวสถานีรถไฟ
ครับผม
ทั้งหมดเลย
ครับ แล้ว คลิปต่อไปเราก็จะพาเพื่อนๆไปทัวร์หลายๆที่หลายๆแห่ง
ใช่ขึ้นขึ้นอุทยานครับ
อุทยานครับ
ครับยหนึ่งยหนึ่งยสองยสาม
คลิปหน้าเราขึ้นอุทยาน
ก็จะมียหนึ่งยสองย
ยสี่
มีเรื่องราวของบ้านพักของอะไร
สาม
ครับครับ
ของท่าน
ตั้งแต่กรมพระยากำแพงเพชรอยู่ยหนึ่งนะฮะแล้วก็ยสองก็ของหม่อมคึกฤทธิ์
ครับผม
ยสามก็ของมหาวิทยาลัยพายัพ
ครับ
มีลานสนเนี่ย
ยสี่ ครับมีลานสนไว้กางเต็นท์ของที่ยสอง
ก็โอกาสหน้าเราก็ต้องกราบเรียนเชิญคุณเพื่อไปที่ลาด้วยนะครับ
ได้ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามวันนี้นะครับ เจอกันกับ
เอ้ยเข้าเข้าหนาว
ต่อไป
ประมาณปลายปีเข้าหนาวตอนขึ้นอุทยานนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ
ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย